ก็กราบสวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ วันนี้คูตินแนทจะมาเล่าข่าวลิเวอร์พูลประจำวันที่ สิบสาม ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยข่าวแรกในวันนี้จะให้มาดูภาพอาการบาดเจ็บของแม็กอลิสเตอร์นะครับ ที่ตอนแรกคิดว่าจะไม่หนัก แต่ดูจากภาพแล้ว น่าจะหนักเอาเรื่องนะ อาการบาดเจ็บบริเวณหัวเข่าเนี่ย ซึ่งยังไงเกมหน้าเนี่ยที่เจอแมนยูลงไม่ได้แน่ๆ แต่ต้องมาลุ้นว่าจะไม่ได้ลงเล่นทั้งปีเลยหรือเปล่า อาจจะเจอกันอีกทีปีหน้าเลยไหม นี่ออกคอปก็รายงานครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยกำลังเตรียมที่จะต่อสัญญาอิบราฮิมาโคนาเต้นะครับ โดยที่สัญญาปัจจุบันเนี่ยเขาจะหมดลงในปี สองพันยี่สิบหก อันนี้เป็นสถิติของลิเวอร์พูลนะครับ นักเตะที่ยิงได้มากที่สุดนะครับ ในศตวรรษนี้ ก็คือนับตั้งแต่ปี สองพัน เป็นต้นมาครับ ก็คือโมซาลาห์เนี่ยคืออันดับหนึ่งเลย สองร้อย ประตู อันดับสองก็เป็นเจอราร์ด หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ประตู อันนี้เพื่อนๆนะครับก็มาร่วมดีใจกับโมซาลาห์นะครับ ที่ยิงได้ครบ สองร้อย ประตูให้กับสโมสร แล้วก็มีเตียโก้มาดีใจด้วยนะครับ ไม่เห็นนานมาก อันนี้คือภาพเปรียบเทียบตอนที่ยิงได้ หนึ่งร้อย ประตูในพรีเมียร์ลีกนะครับ กับยิงได้ สองร้อย ประตูให้กับสโมสร อันนี้คือรวมทุกรายการนะ อันนี้คือปี สองพันยี่สิบเอ็ด ส่วนปีปัจจุบันคือ สองพันยี่สิบสาม แล้วก็อย่างเป็นทางการนะครับ กรรมการที่จะตัดสินในเกมแดงเดือด กรรมการในสนามนะครับ ก็คือไมเคิล โอลิเวอร์ ผู้ตัดสินที่สี่ แอนโทนี เทเลอร์ ส่วนทาง วี เอ อาร์ นะครับ เป็นจอห์น บรูคนะครับ เจอร์เก้น คล็อปได้บอกแล้วว่า ติอาโก อาคันทาร่า จะกลับมาช่วยทีมได้หลังปีใหม่นี้นะครับ มาแล้วนี่ก็เป็นภาพบางส่วนนะ หลังจากเจ้าตัวมาโผล่ที่สนามซ้อมแล้วก็ได้ร่วมถ่ายรูปกับโมซาลาห์เมื่อวานนี้ด้วย ทาง This is Anfield ได้รายงานว่าลิเวอร์พูลเตรียมที่จะเรียกกองหลังที่ปล่อยยืมไปนะครับ กลับมาร่วมทีม หลังจากได้ลงเล่นแค่ศูนย์เกมก็คือไม่ได้ลงเลยอะคนนั้นก็คือลิสวิลเลียมที่ถูกยืมตัวไปที่อาเบอร์ดีน โดยซีซั่นนี้เนี่ยลิเวอร์พูลปล่อยนักเตะไปยืมตัวปล่อยยืมอ่ะไปถึง สิบเจ็ด คนเลย ในนั้นก็จะมีคาวันโย เจมส์นอริส พวกนี้นะที่มีโอกาสที่จะดึงกลับมาในช่วงในช่วงมกราคม เนื่องจากเนื่องจากแบบไม่ค่อยได้ลง ส่วนแนทฟิลิปเนี่ยกลับมาอยู่แล้ว เพราะว่าตกลงกับเซลติกว่ายืมแค่ หก เดือน ในส่วนของลิสวิลเลียมเนี่ยก็คือทางลิเวอร์พูลไม่พอใจเป็นอย่างมากที่แบบว่าไม่ได้ลงเลย ก็มีแผนว่าจะดึงตัวกลับมา โดยเขาเนี่ยได้ลงเล่นเพียงแค่ชุด ยู ยี่สิบเอ็ด เท่านั้น ในเกมที่แพ้กับปีเตอร์เฮดในเดือนสิงหาคม ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าที่ดึงกลับมา ก็อาจจะเรื่องหนึ่งก็เพราะว่าไม่ค่อยได้ลงสองก็คืออาการบาดเจ็บของ กองหลังลิเวอร์พูล หลังจากมาติปเจ็บไปก็เหลือเซนเตอร์แค่สี่คน ก็อาจจะเอาลิสวิลเลียนกับแนทฟิลิปเป็น backup สำรองอีกทีหนึ่งก็เป็นได้ครับ อันนี้ดาวิดออนสตีนนะครับได้รายงานว่าวันนี้พิวันนี้ทางสโมสรของพรีเมียร์ลีกอ่ะได้มีการโหวตว่าแบบว่าการเซ็นสัญญานักเตะใหม่อ่ะควรเซ็นสัญญาได้มากสุดแค่ห้าปี ซึ่งลิเวอร์พูลก็เป็นหนึ่งในทีมที่โหวตให้ ก็แต่ก็ยัง อันนี้แค่แค่ผ่านในพรีเมียร์ลีกนะ แต่ยังไม่เกี่ยวกับยูฟ่า ก็ต้องรอดูกันอีกทีว่าเป็นยังไง <coughs> โอ้ยเห็นแล้วผมสำลักน้ำเลย อันนี้ก็เป็น อันดับของ เพื่อนรักนะ ตอนนี้เขาจบ top four นะครับ แต่ว่า top four นี้ก็คือตกรอบนะ ไม่ได้ไปต่อในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ก็คือแชมเปี้ยนลีกก็บอกก่อนว่าถ้าจบอันดับหนึ่งกับสองอ่ะได้เข้ารอบไปเลย แต่อันดับสามอ่ะจะได้มาเล่นยูโรป้า ส่วนอันดับสี่จะไม่ได้เลยเลย ซึ่งก็ เห็นเขาชอบล้อแล้วนะว่าแบบ ซีซั่นก่อนว่าแบบโอ้ยยิง เจ็ดศูนย์ ยิง เจ็ดศูนย์ แต่ก็ได้ไปยูโรป้า ส่วนเขาได้ไปยูฟ่านะ ตอนนี้ก็เห็นว่าตอนนี้ก็ top four เหมือนเดิมนะ แต่ว่าไม่ได้ไปไหนเลยนะ เดี๋ยวรอดูแดงเดือดแล้วกัน อันนี้ก็สืบเนื่องจากเมื่อกี้นะครับ เมื่อคืนเนี่ยแม็กควายอ่ะมีอาการบาดเจ็บ ต้องเปลี่ยนตัวออก ทำให้ตอนนี้เซนเตอร์แบ็กที่เหลือนะครับของแมนยูจะมีแค่วารานกับจอห์นนี่อีแวนเท่านั้นที่จะได้ลงเล่นในเกมแดงเดือดวันอาทิตย์นี้ หวานเจี๊ยบ อันนี้ก็ เป็นข่าวนะว่าลิเวอร์พูลเนี่ยได้มี ได้มีข่าวกับโจฮานบากาโยโก้นะครับ อันนี้ก็อาจจะข่าวแบบ ข่าวเรือก็พามาดูสถิติเขาในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกที่เจอกับอาร์เซนอลในเมื่อคืน โดยเขาเนี่ยเลี้ยงบอลสำเร็จ ห้า ครั้งจาก ห้า ครั้งนะครับ แล้วก็สร้างโอกาสเนี่ยสร้างสรรค์โอกาสถึง สาม ครั้ง อัตราดวลสำเร็จนะครับ เจ็ดจาก แปด ครั้ง จ่ายบอลสำเร็จ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ และตอนนี้เจ้าตัวยิงไปถึง สาม ประตู และก็จัดไปอีก เจ็ด แอสซิสต์ใน เก้า เกมหลังสุดของลีกเนเธอร์แลนด์เลย สถิตินี้เอาเรื่องนะ แต่แนวรุกลิเวอร์พูลเยอะแล้วดิ อันนี้มีรายงานนะครับว่าทางลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย ได้กำลัง scout ดาวรุ่งวัย สิบแปด ปีนะครับ ของเรอัลเบติส โดยตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลัง scout นักเตะที่มีชื่อว่าอาซาน อาซานดิโอ ดิโอหรือเปล่า <laughs> ไม่แน่ใจครับ ที่ตอนนี้กำลังค้าแข้งอยู่เรอัลเบติส ซึ่งตอนนี้เจ้าตัวถูกจับตามองเป็นอย่างมากเลยเพราะว่า เขาอ่ะเพิ่งลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่อ่ะในเดือนกันยายน แต่ ปีกรายเนี้ยยิงไปแล้ว หก ประตู จากการลงเล่น สิบเก้า เกมในทุกรายการ ซึ่งตามการรายงานเนี่ยในช่วงตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ย เจ้าตัวมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ สามสิบ ล้านยูโร แต่แต่ว่าลิเวอร์พูลน่าจะไม่ไม่ได้จ่าย ถ้าจะซื้อจริงก็คงไม่ได้จ่ายค่าฉีกสัญญาหรอก ก็คงเจรจาต่อรองแหละ เพราะว่า สามสิบ ล้านผมว่าก็ยังแพงไปอยู่ แต่ว่านักเตะรายนี้ก็เพิ่งต่อสัญญากับเบติสไปถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ปกติเจ้าตัวเนี่ยติดทีม ยู สิบเก้า แต่ฟอร์มที่ดีในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยทำให้เจ้าตัวติด ยู ยี่สิบเอ็ด ก็มีทั้งลิเวอร์พูลนะ และก็แมนยูที่สนใจก็มาดูว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงกัน อันนี้ก็ขอปิดท้าย คลิปในวันนี้นะครับ นี่คือความรู้สึกของลิเวอร์พูลนะ หลังรู้ว่าเซบีย่าเนี่ยจบอันดับสุดท้ายของ ยู ซี แอล ทำให้ไม่ต้องหล่นมาเล่นยูโรป้านะครับ สะใจเลย เพราะว่าใครๆก็รู้นะครับว่าเซบีย่านี่แม่งคือเจ้าพ่อยูโรป้า ถ้าหล่นมาลิเวอร์พูลนี่งานหนักเลย ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง และสามารถคอมเมนต์มาติชมกันได้นะครับ แล้วก็ขอฝากเพจคูติน-แนทไว้ด้วยนะครับผม แล้วก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะครับ และเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ